หน้าสดเที่ยวสงกรานต์ ปู ไปรยาหน้าสดไลฟ์คุยกับแฟนๆ พร้อมมีคลิปไปเที่ยวสงกรานต์ที่ภูเก็ต ม่วนๆกันแบบหน้าสด แต่กลับเจอทักไปทำอะไรมาจำแทบไม่ได้แต่อีกฝ่ายกลับมองอย่ายุ่งเรื่องคนอื่น เจ้าตัวไม่พูดก็ไม่ต้องไปทัก หายหน้าหายตาไปนานเลยทีเดียวสำหรับสาวปู ไปรยาที่พักหลังๆเหมือนเจ้าตัวจะหันไปใช้ชีวิตที่ต่างประเทศ และเพิ่งได้มีโอกาสกลับไทยเพื่อเล่นน้ำสงกรานต์เมื่อไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมาและปู ไปรยาก็ตรงดิ่งไปที่ภูเก็ตร่วมเล่นสาดน้ำสงกรานต์สนุกสนานกับเพื่อน ฮ่าฮ่า แต่งานนี้กลายเป็นว่าสาวปู ไปรยากลับเจอบางส่วนที่ทักถึงรูปร่างหน้าตาที่เปลี่ยนไปกับความสวยแบบอุอันจนไม่คุ้นตาและล่าสุดที่ปูได้ไลฟ์คุยกับแฟนๆก็ยิ่งถูกทักมากขึ้นไปอีกว่าตอนนี้เธอเปลี่ยนไปจนแทบจำไม่ได้เลย อย่างไรก็ตามก็มีอีกหลายเสียงที่บอกว่าปูก็ยอมรับว่าตัวเองอวบขึ้นแต่ก็ชอบที่หุ่นแบบนี้และที่เห็นว่าปูแปลกตาไปอาจจะเพราะไม่แต่งหน้าและเวลาไลฟ์ก็ใช้มุมเสยและแอปในที่ทอทำให้เธอดูไม่เหมือนกับที่เป็นมาและบางคนก็รุนแรงถึงขั้นที่บอกว่าน้ำหนักบนตัวเราแต่ไปหนักหัวคนอื่น แม้ว่าสาวปูจะดูแปลกตาไปบ้างแต่ก็มีหลายคนที่เจอเธอและยืนยันว่าปูยังคงสวย จึงไม่เปลี่ยนพอไม่มีงานก็ขอปล่อยตัวตามสบายบ้างจะเป็นไรแบบนี้แหละที่ดูสวยดูเต็มเจ้าตัวไม่พูดก็ไม่ต้องไปทักเนอะ